สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในเสาร์ของมื้อวันที่2เดือนพฤษภาคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากเจ้นาง3ล้านนะคะพี่น้องคะมื้อนี้เจ้นาง3ล้านเรามีสายด่วนบนล่างมาฝากพี่น้องคะ มีสายด่วนบนล่างมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ เอา แนวทางเช้านี้นะคะของเจ้นาง3ล้านนะคะสิได้มาเป็นตัวใด สำหรับสายด่วนนะคะพี่น้องคะมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะเจ้นางคะสวัสดีค่ะ
เออเอาแต่ เออเอา เบิ่งแล้วรวยมื้อนี้เจ้นางสิมาว่างแนวทางสายด่วนมือออกเด้อจ้า
ได้ค่ะ
เออ แต่ว่ามันเป็นสายด่วนมือออกเลขแต่มันก็บ่หลายหางดอก
ค่ะ
ก็เอาอันซุ่มอัน เลขลับ VIP ตารางเบิ่งใส่กันก็ได้แม่นบ่
ค่ะ
เอออันน่ะมันก็บ่ได้หลายหางเด้อเว้ารวมบ่ได้อายเอา
ค่ะ
เลขสายด่วนบนล่างแอดโยด
ค่ะค่ะ
สายด่วนบนล่างคือ2 3 4
2 3 4ค่ะ
กับ51
51ค่ะ
จ้ามีซ้ำนั่นล่ะมันบ่ได้หลายหางดอกมันเป็นสายด่วนมือออก
อ๋อค่ะเจ๊
กับว่าการพิจารณามากกระจัดคัดกระพานไปสักเกินเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เห็นบ่
จ้ะ ค่ะเจ๊
แล้วงวดหน้าค่อยลงทุนก็ได้เห็นบ่แอด
ค่ะแม่นค่ะเจ๊คะ
เออคันคัดของอีหยังก็ให้โทรหาเจ้นาง
ค่ะ
ถ้าสิเบิ่งเลขก็ให้เบิ่งนำเบิ่งแล้วรวยเด้อ เบิ่งนำเพิ่นก็มีธุระธุรังหยังว่าอยากสอบถามเจ้นางส่วนตัวก็ค่อยโทรมาแม่นบ่แอด
ได้ค่ะเจ๊แม่นค่ะ
เออเพิ่นขึ้นเบอร์โทรให้อยู่แล้วแอดน่ะเพิ่นบ่ได้ยากดอก อะไรเด้อสุดท้ายนี่บ่มีหยังเด้อแอดมันไอเด้อ
ค่ะ จ้าเจ๊ขอบคุณเจ๊หลายๆค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
จ้าจ้า
จ้า สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากเจ้นาง3ล้านนะคะพี่น้องคะมื้อนี้เจ้นางแล้วมี สายด่วน มาฝากนะคะพี่น้องคะสายด่วนมาแบบด่วนๆนะคะพี่น้องคะสายด่วนบนล่างเด้อพี่น้องเด้อได้มา2 3 4กับ51ค่ะพี่น้องคะ2 3 4แล้วก็51อันนี้เป็นสายด่วนนะคะสายด่วนมื้อเช้านี้ละ พี่น้องคะที่เจ้นางแล้วโทรมาหาเบิ่งแล้วรวยนะคะสายด่วนบนล่างนะคะ2 3 4แล้วก็51นะคะไปพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ นอกจากสายด่วนแล้วนะคะมื้อนี้แอดสิมาสรุปให้ทั้งเบิดทั้งมวลที่เจ้นางเล่า ลงแนวทางให้นะคะก่อนหน้านั้นมี2คลิปเนาะพี่น้องมีซองลับ VIP แล้วก็แนวทางชุดบนนะคะที่เจ้นางเล่าให้มานะคะพี่น้องคะอันนี้แคปหน้าจอไว้สักก่อนเด้อพี่น้องเด้อสายด่วนบนล่างนะคะสายด่วนบนล่างนี่ห้องก็สิได้มามื้อเช้านี้นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ เอาสายด่วนนะคะ อันนี้สายด่วนที่ได้มื้อเช้านี้นะคะ พี่น้องคะบัดนี้นะคะก็เป็นแนวทางที่เจ้นางระว่างให้ก่อนหน้านั้นนะคะ พี่น้องคะอันนี้เป็นชุดบนนะคะ พี่น้องคะชุดบนนะคะ ที่เจ้นางเราลงคลิปมาก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเอกก็เลยนำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้ของเจ้นางนะคะ พี่น้องคะ เอาอันนี้ชุดบนต่อมาก็สิเป็น ซองลับ VIP นะคะ พี่น้องคะแนวทางของเจ้นางที่เจ้นางนำมาเว้าสู่ฟังมื้อนี้มี งวดนี้นะคะ มีอยู่3อย่างเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นซองลับ VIP พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้นะคะ ของเจ้นาง3ล้าน พี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากเจ้นาง3ล้านนะคะ พี่น้องคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะพี่น้องเนาะทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ของเจ้นางมีเพียงซ้ำนี้นะคะ พี่น้องคะหลังจากนี้ก็สิมีอีกคลิปนึงนะคะ ที่แอดต้องติดตามมาฝากมาตอน พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ พี่น้องคะวันนี้แอดบ่ได้ติดตามถามข่าวแนวทางของปู ยาเทวดาเลยนะคะ ปกติแอดสิโทรถามเราตั้งแต่เช้าๆมื้อนี้แอดตื่นสวยไปหน่อยนึงนะคะ พี่น้องคะแอดตื่นช่วง ตี 5กว่านี่ล่ะพี่น้องช่วงนั้นปูเราก็ เตรียมตัวออกบิณฑบาตแล้วนะคะ พี่น้องคะแล้วก็หลังจากนั้น8 โมงแอดก็ทาให้ปูเราฉันเขาแล้วบัดนี้ก็มี แนวทางเข้ามาเนาะแอดก็เลยบ่ได้ทันได้โทรหาปูนะคะ พี่น้องคะวันนี้แอดลงแนวทางของเจ้นางแล้วแอดก็สิโทรไปหาปูนะคะไปพี่น้องคะเพื่อถามแนวทางโค้งสุดท้าย ของปูเนาะพี่น้องเอาพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกอยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดนะคะพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ พี่น้องคะคอมเมนต์เข้ามาไว้นะคะแอดก็เห็นคอมเมนต์อยู่นะคะอาจสิตอบช้าไปนิดนึงก็ขอโทษขออภัยพี่น้องช่วงนี้ก็เร่งหาคลิปให้พ่อพี่น้องนะคะ เพื่อว่าอยากให้พ่อพี่น้องเฮามีโชคมีลาภไปนำกันก็เลยบ่ทันได้ตอบ คอมเมนต์สันนี้พี่น้องแต่ว่าก็อ่านอยู่นะคะพี่น้องคะบ่ได้แม่นว่าบ่ได้อ่านนะคะ อ่านอยู่ทุกคอมเมนต์นะคะ เพียงแต่ว่าสิตอบช้าไปหน่อยนึงก็ขอโทษขออภัยพี่น้องค่ะแอดก็สิพยายามตอบให้เบิด ทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ ยังอุตส่าห์คอมเมนต์ให้อีกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเป็นกำลังใจให้เบิ่งแล้วรวยหลายมากๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาแอดก็สัญญาว่าสิหาแนวทางพยายามหาแนวทางมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้อง แบบเอาแบบเด็ดๆมาฝาก พ่อแม่พี่น้องนะคะ พี่น้องคะ เอาละพ่อแม่พี่น้องเป็นยังไงแน่เนาะพี่น้องคะทั้งบ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นอันมื้อนี้เป็นยังไงแน่ แอดก็แซ่พาไว้แต่บ่ได้ซักดอกพี่น้องบ่ทันได้มีเวลาซักหลังจากลงแนวทางรัฐบาลแล้วก็จะค่อยสิแล่นไปซักจะข้าวนี่ล่ะพี่น้องอันย้อนว่าซักมือที่พี่น้องบ่ได้ซักเครื่องนะคะบ่มีเครื่องซักผ้าก็เลยซักมือ นะคะก็บ่เป็นหยังหลังจากทั้งเบิดทั้งมวลของแนวทางรัฐบาลแล้วแล้วแอดก็สิไปซักผ้าแล้วก็สิกลับมาก็สิติดตามแนวทางตำลาวให้พ่อแม่พี่น้องเด้อพี่น้องเด้ออันนี้นะคะ มื้อนี้ที่แอดต้องตามให้พ่อแม่พี่น้องนะคะพี่น้องคะจังใดก็ให้ พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนผู้ใดที่เขามาเห็นคลิปนี้ให้มีโชคมีลาภให้มีโชคมีหมานไปนำกันสุขุสุขคนให้เฮงๆรวยๆปังๆไปนำกันสุขุสุขคนรวมถึงเบิ่งแล้วรวยพร้อมนะคะพี่น้องคะเอาก็มีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อมีประมาณนี้บ่แม่นหยังที่พี่น้องว่าให้เต็มคลิป8นาทีนะคะพี่น้องมื้อนี้เจ้นางแล้วก็บ่ได้เว้าให้โดนเพราะว่าเราบ่สำบายเนาะเราไอพร้อมเราเจ็บคอบ่สำบายพร้อมนะพี่น้องคะเบิ่งแล้วรวยก็รู้สึกว่า เจ็บคอช่วงนี้ เจ็บข้างในคอแล้วก็เจ็บคอมันคันคอแล้วมันไอนะพี่น้องคะอาจจะติดมากับลูกลูกบ่สำบายปานใดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามีเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางเช้านี้ของเจ้นาง3ล้านพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ